ก่อนไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่อง CWM Studio ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
และตอนนี้ผมอยู่กับสกูตเตอร์ไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะฮะ ตอนนี้ผมกำลัง จะเริ่ม test เลยนะครับ เดี๋ยวจะลองวิ่งด้วยโหมดต่างๆกันดูนะครับ อันนี้เป็นโหมด S นะทุกคน ไม่กล้าซิ่งแรงมากนะ เพราะว่า <laughs> อีกมือหนึ่งก็จับมือถืออยู่ อีกมือหนึ่งก็จับกล้องอยู่ ไม่กล้าซิ่งแรงมากนะทุกคน มันสามารถเปลี่ยนโหมดได้ออโต้ อันนี้ก็เป็นโหมด Eco นะทุกคน รู้สึกว่าโหมด Eco เนี่ยสบายสุดเลย มันประคองรถง่าย มันควบคุมง่าย มันไปช้า ไม่ได้ซิ่งมาก ต่อไปก็เป็นโหมด D นะครับ โหมด D หมวด D ก็เป็นหมวดที่ระดับกำลังดีจริงๆ วิ่งดีครับ ผิวเลย อันนี้คือหมวด S นะทุกคน หมวด S นี่ค่อนข้างจะไวมากเลยนะ โอ้โห ขับสบายชิวๆ อากาศดีนะครับ ตอนนี้ ผมจะใช้หมวด S ตลอดเลย เพราะเรามันสายซิ่ง หมวด S นี่ดีมากทุกคน โอ้โห พิ้วเลย โอ้ชมบรรยากาศรอบข้าง หมวด S นี่ดีสุด บรรยากาศสองข้างทาง โอ้โห สุดยอดมาก สวัสดีครับ ขอต้อน เดี๋ยวรอรถไปก่อน สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Come with me Review วันนี้เราจะมารีวิวสกูตเตอร์ไฟฟ้ากันครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ น่าใช้มากเลยนะครับ ผมขอแนะนำเลย ถ้าใครสนใจเนี่ย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ร้านที่ซื้อ ร้านที่ราคาดีมากเลยทุกคน มีอะไรก็ปรึกษาได้แล้วเขาบริการดีมาก จัดส่งดีมาก รถไม่มีริ้วรอยเลย ถ้าทุกคนได้ดูคลิป unbox นะ ถ้าทุกคนได้ดูตอนแกะกล่องอ่ะ จะรู้ว่าของเขาดีจริง ไม่มีริ้วรอย ส่งพัสดุอีพอดีมาก ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ CWM2 ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ